พระเจ้าตากหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คือวีรกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชไทยหลังกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพศ 2310 เดิมพระองค์ทรงชื่อว่าสิน เป็นลูกหลานเชื้อสายจีน เกิดที่อยุธยา เป็นทหารในราชสำนัก ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองตาก และเป็นที่รู้จักในชื่อพระยาวชิระปราการ เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า พระยาวชิระปราการรวบรวมผู้คน ฝ่าวงล้อมออกจากกรุง และใช้เวลาเพียง 7 เดือน ในการตีเมืองต่างๆ เพื่อรวมกำลังและกอบกู้เอกราชคืนที่กรุงธนบุรี ปีพศ 2311 พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีทรงฟื้นฟูชาติ สร้างเมือง สร้างเศรษฐกิจ รวมอาณาจักรให้มั่นคง ทั้งยังส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรม แต่หลังครองราชย์ได้ 15 ปี
พระองค์ถูกโค่นล้มในปีพศ 2325
โดยพระยากรมหมื่นเทพ ซึ่งต่อมาได้สถาปนาเป็นรัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี พระเจ้าตากสินจึงเป็นทั้งนักรบผู้กล้าและผู้สร้างชาติที่คนไทยยกย่องเป็นมหาราช คิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เลย